เพลงหน่วยการวัด พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตร ยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตร ยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ให้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตร ยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตร ยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ให้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทั้งหลาย ตื่นหรือยังคะ พร้อมที่จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันหรือยังนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีเพลงมาฝากให้เป็นเพลงเกี่ยวกับหน่วยการวัดความยาวนี่แหละ เพื่อช่วยให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้นนะคะร้องเป็นเพลงซะมันจะทำให้เราจำได้ง่ายนะคะ ถึงจะมีแค่3บรรทัด วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว ก็จะเกี่ยวข้องกับที่ครูให้นักเรียนไปท่อง ระบบหน่วยการวัดความยาวระบบเมตริกที่ให้นักเรียนไปท่องว่า 10 มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรนะคะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรเนี่ยแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้กันนะคะอ่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะคะว่าเราจะเอาสิ่งที่เราท่องนั้นมาใช้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของความสัมพันธ์นะคะของหน่วยการวัดความยาวแต่ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวเราก็ จำได้ไหมท่องหน่วยได้หรือยังนะคะ ให้ใช้หน่วยการวัดความยาวระบบเมตริกนะคะก็คือ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตร ทีนี้ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวมันก็จะมีหลักอยู่ไม่ยากนะคะ แต่เราจะใช้ระบบเมตริกเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องท่อง3บรรทัดนี้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนนะคะว่าเราจะเปลี่ยนยังไงนะคะ การเปลี่ยนหน่วยวัดความยาวเนี่ยมันจะมี2หลักอยู่ง่ายๆเลยไม่ว่านักเรียนจะเรียนเรื่องของการชั่งการตวงนะคะการวัด หรือว่าเป็นเรื่องของเงินเรื่องของเวลาอะไรก็ตามเนี่ยอะไรก็ตามที่เปลี่ยนหน่วยวัด เปลี่ยนหน่วยของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันจะมีหลักอยู่ว่าถ้าเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็ก ก็จะใช้วิธีการคูณ เปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่จะใช้วิธีการหาร เปลี่ยนยังไงหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กคือยังไงนะคะแล้วก็หน่วยเล็กเป็นยังไง จำง่ายๆเลยนักเรียนต้องจำ2บรรทัดนี้ด้วยนะก็คือถ้าเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กใช้คูณ เปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ใช้หารอ่ะ ทีนี้เราไปดูอันแรกก่อนนะคะอันแรกเลยก็คือการเปลี่ยนหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กหน่วยใหญ่คืออะไรหน่วยเล็กคืออะไรเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อ การหาความสัมพันธ์จากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กเราเรียนเรื่องของการวัดหน่วยที่เล็กที่สุดในการวัดเลยเนี่ย ขอโทษนะคะหน่วยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยในการวัดเลยก็คือกิโลเมตร กิโลเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่ รองจากกิโลเมตรลงมาก็เป็นเมตร จากเมตรก็มาเป็นเซนติเมตรจากเซนติเมตรก็เป็นมิลลิเมตรอันนี้คือจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กนะคะเพราะฉะนั้น ใหญ่ก็คือเปลี่ยนจากกิโลเมตรมาเป็นเมตร หรือไม่เราอาจจะเปลี่ยนจากเมตรไปเป็นเซนติเมตรก็ได้ หรือเปลี่ยนจากเซนติเมตรมาเป็นมิลลิเมตรก็คือการเปลี่ยนหน่วยที่ใหญ่กว่ามาหาหน่วยที่เล็กกว่า การเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กเนี่ยเราจะใช้วิธีการคูณ บางทีเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนจากกิโลเมตรมาเป็นเซนก็ได้นักเรียนก็ต้องมาแปลงทีละขั้นแต่อันนี้คือเราเรียนเอาง่ายๆก่อนก็คือเปลี่ยนจากกิโลเมตรมาเป็นเมตรเปลี่ยนจากเมตรมาเป็นเซนนะคะเพราะฉะนั้นใหญ่ เปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กเราจะใช้วิธีการคูณนะคะทีนี้คูณยังไง นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะการหาความสัมพันธ์จากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กนะคะ จำง่ายๆเลยใหญ่ไปเล็กใช้คูณใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็มีหน่วยความสัมพันธ์ให้10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรดูโจทย์ข้อที่1เขาบอกว่าไม้ท่อนหนึ่งยาว200เซนติเมตรคิดเป็นกี่ มิลลิเมตร เปลี่ยนจากเซนติเมตร มาเป็นมิลลิเมตร หน่วยการวัดนักเรียนดูนะ เขาให้เปลี่ยนจากเซนมาเป็นมิล หน่วยเซนติเมตรใหญ่กว่ามิลลิเมตรเพราะฉะนั้นใหญ่ไปเล็กใช้วิธีการคูณก็เทียบก่อน1เซนติเมตรเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรใช่ไหมคะเราก็เทียบเลย1เซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่10มิลลิเมตร1เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับ10มิลลิเมตรที่เราท่อง ใช่ป่ะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรหรือ1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรกลับไปกลับมาต้องได้นะคะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรหรือ1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตร หน่วยเซนติเมตรใหญ่กว่ามิลลิเมตรใช้วิธีการคูณเปลี่ยนจากใหญ่ไปเล็ก เพราะฉะนั้น1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตร200เซนก็ คูณเท่ากับ200คูณด้วยอะไร10เพราะเราต้องการทำหน่วยให้เป็น10ขอโทษเราทำหน่วยให้เป็นมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเราก็จะเทียบจากหน่วยมิลลิเมตร200เซนติเมตรเท่า200เซนติเมตรเท่ากับ200คูณ10เพราะ1เซนเท่ากับ10มิล ก็จะได้ว่า 2,000 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้น200เซนติเมตร ทำเป็นมิลลิเมตรก็จะได้ 2,000 มิลลิเมตร นะคะ ต่อมาดูข้อต่อมา สระว่ายน้ำลึก13เมตรคิดเป็นกี่เซน เปลี่ยนจากเมตรไปเป็นเซน เปลี่ยนจากเมตรให้มาเป็นเซน การเทียบ นะคะ100เซนเท่ากับ1เมตร1เมตรเท่ากับ100เซนเพราะฉะนั้น เมตรมีหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กใช้วิธีการ คูณนะคะใช้วิธีการคูณเราก็เทียบเลย1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้น13เมตรก็เท่ากับ13คูณ100 1เมตรเท่ากับ13เซน เพราะฉะนั้น13เมตรก็เท่ากับ13คูณ100ก็จะได้ว่า 1,300 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำลึกเท่าไหร่คะ 1,300 เซนติเมตร อะไรที่เป็นตัวคูณเราบางคนงงว่าทำไมครูถึงเอา10ไปคูณทำไมครูถึงเอา100ไปคูณ เราเทียบจากไหนเทียบจากตรงนี้ไงลูก ถ้าเปลี่ยนเซนให้เป็นมิลเพราะฉะนั้น1เซนเท่ากับ10มิลเพราะฉะนั้นตัวคูณก็คือ10เปลี่ยน1เมตรให้เป็น100เซนตัวคูณก็คือ100ถ้าเปลี่ยน1กิโลเมตรถ้าเปลี่ยนกิโลเมตรไปเป็นเมตรตัวคูณก็คือ 1,000 ตัวคูณตัวหารก็คือ 1,000 นี่แหละ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูว่าเขาให้เปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไรเพราะฉะนั้น ถ้าทำกิโลเมตรเป็นเมตรตัวคูณก็คือ 1,000 เพราะ1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร เหมือนกันถ้าทำเมตรมาเป็นกิโลตัวหารก็คือ 1,000 เราเทียบจาก1หน่วย1นะคะ ทำเมตรให้เป็นเซน1เมตรเท่ากับ100เซน ตัวคูณก็คือ100ตัวหารก็คือ100เหมือนกัน1เซนทำเซนให้เป็นมิล เราก็จะเทียบหน่วยเซนกับหน่วยมิลนะคะตัวคูณตัวหารก็คือ10นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไป อันที่สองก็คือการหาความสัมพันธ์จากหน่วยเล็กไปใหญ่ เมื่อกี้ใหญ่กลับมาเล็ก นึกถึง ใหญ่กลับมาเล็ก ทีนี้เล็กไปหาใหญ่ ถ้าเล็กหน่วยที่เล็กนะคะ เล็กที่สุดเลยก็คือมิลลิเมตร เล็กที่สุดเลยคือมิลลิเมตร เสร็จแล้วก็จากมิลลิเมตรใหญ่กว่ามิลลิเมตรหน่อยก็เป็นเซนติเมตร จากเซนติเมตรเป็นเมตร จากเมตรเป็นกิโลเมตร มันก็กลับกับเมื่อกี้แหละ เมื่อกี้ใหญ่ไปเล็กใช่ไหมคะ ใหญ่ไปเล็กกิโลเมตรใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นเมตร เป็นเซนติเมตร แล้วก็เป็นมิลลิเมตร ทีนี้เล็กที่สุดเลยก็คือมิลลิเมตรและ มิลลิเมตรเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด การวัดที่เล็กที่สุดนะคะ แล้วก็มาเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร แล้วก็กิโลเมตร เวลาเปลี่ยน นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากมิลลิเมตรไปเป็นเซนติเมตร ก็คือจากหน่วยที่เล็กไปหาหน่วยที่ใหญ่ เราใช้วิธีการหารนะคะ วิธีการหาความสัมพันธ์นะคะ จากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่เนี่ย เปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหาร นักเรียนดูนะ โต๊ะอาหารยาว 200 เซนติเมตร คิดเป็นความยาวกี่เมตร เปลี่ยนจากเซนติเมตร ไปเป็นเมตร เซนติเมตรเป็นหน่วยที่ทำไมคะ เล็กกว่าเมตร เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากเล็กไปเป็นใหญ่ใช้วิธีการหาร ก็เทียบเลย 100 เซนเท่ากับ 1 เมตร เพราะฉะนั้น 200 เซนก็เท่ากับ 200 หาร 100 ก็เท่ากับ 2 เมตร นะคะ ใช้วิธีการหารเล็กไปใหญ่ใช้หารใหญ่ไปเล็กใช้คูณนักเรียนต้องจำตรงนี้ด้วยนะ เล็กไปใหญ่ใช้หารใหญ่ไปเล็กใช้ คูณนะคะจำให้แม่นนักเรียนจะได้ไม่งง นักเรียนลองมาดูตัวอย่าง นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่าริบบิ้นยาว 180 เซนติเมตรคิดเป็นกี่เมตร ทำเซนติเมตรให้เป็นเมตร นะคะทำเซนติเมตรให้เป็นเมตร เห็นไหม ทำเซนให้กลับมาเป็นเมตร เซนติเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเมตร เพราะฉะนั้นจากเปลี่ยนจากเล็กมาใหญ่ใช้วิธีการ หารใหญ่ไปเล็กคูณ เล็กมาใหญ่ใช้หาร เพราะฉะนั้นก็เทียบเลย 1 เมตรเท่ากับ 100 เซน 1 เมตรเท่ากับ 100 เซน เพราะฉะนั้น 180 เซนก็เท่ากับ 180 หารด้วยอะไรคะ 100 นักเรียนก็มาตั้งหาร ลืมหรือยังการหาร การหารนะคะ อันนี้ครูหารในแนวยาวนะ100หาร180 100หาร1ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารเพราะฉะนั้นก็ใส่0คำตอบการหารยาวคำตอบอยู่ด้านบนนะคะคำตอบด้านบน ต่อมาขยับมาอีกหลักหนึ่ง1ไม่ได้ก็ขยับมาต่อมาหลักต่อมาก็คือ18รวมกัน นะคะ18 100หาร18ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารตัวหารแค่18ตัวไอตัวหาร100ตัวตั้ง18ไม่ได้ก็ใส่0ขยับมาหลักต่อมาก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ180หารได้อย่างได้แล้วเพราะว่าตัวหารมันทำไมน้อยกว่าตัวตั้งเพราะฉะนั้น100คูณอะไรได้180 100คูณ100ได้100 100คูณ200ก็ได้200เพราะฉะนั้นเกินก็ใช้ ลดลงมาขั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นได้แค่1 100คูณ1ได้100ลบ เมื่อ ได้เสร็จแล้วได้คำตอบแล้วก็ต้องเอามาลบด้วยอะไร100 100ตัวนี้มาจากไหน100ตัวนี้มาจากไหนมาจาก100ตัวนี้ไง ไปทำอะไรไปคูณกับ1ตัวนี้ ก็จะได้100ตัวนี้ออกมานะคะ100คูณ1ก็จะได้100ตัวนี้ออกมานะคะเพราะฉะนั้น180ลบ100ก็จะเหลือ80ทีนี้ตัวตั้งหมดแล้ว ตัวตั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้น ไม่สามารถหารได้ไอ้80ตัวนี้ไม่สามารถหารได้มันก็คืออะไรแล้วคะ เศษเพราะฉะนั้นมันคือเศษ เวลาตอบยังไงล่ะ ตอบ1เศษ80เราก็ตอบว่าได้เท่าไหร่คำตอบเขาบอกต้องการเป็นเมตรใช่ไหมมันก็คือ ตัวข้างบนคือหารได้ก็คือ1อะไร1เมตรตัวข้างล่างหารไม่ได้แล้วเศษก็คือของเดิมก็ยังคือเป็น80เซนเพราะฉะนั้น180หาร100ก็จะได้ว่า1เมตร80เซนคือทำเป็นเมตรอะได้แค่เมตรเดียวเองนะ ส่วนอีก80เซนเนี่ยทำไม่ได้ทำเป็นเมตรไม่ได้เพราะว่าไม่ถึง100เพราะ1เมตรเท่ากับ100เซนใช่ไหมนี่จากที่เราเทียบ1เมตรเท่ากับ100เซน ส่วนอันเนี้ยมันไม่ถึง100มันจะทำเป็นเมตรไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ยังคงเป็น80เซนติเมตรอยู่นะคะเพราะฉะนั้น180หาร100ก็จะได้แค่1เมตรคือเมตรเดียว1เมตรเท่ากับ1เมตรแล้วก็ที่เหลือก็คือไม่ถึงเมตรก็คือ80เซนติเมตร นะคะ ต่อมาดูข้อ2ดูข้อ2กล่องหนา58มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตรอันนี้ถาม2อันเลย ถาม2อันเลยแสดงว่าเขารู้แล้วแหละว่าหารไม่ลงตัว นะคะเพราะฉะนั้น กล่องหนา 58 มิลลิเมตรทำมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากหน่วยไหนคะ หน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ใช้วิธีการ หารเล็กไปใหญ่ใช้หารเราก็เทียบเลย อันนี้ตอบก่อนนะคะ1เมตร80เซนเราก็เทียบว่า1เมตรเท่า1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรนะคะ1เมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรเพราะฉะนั้น58มิลลิเมตรก็เท่ากับ58หารด้วยอะไร หารด้วย10 10มาจากไหนก็จากที่เราเทียบเซนติเมตรนี่ไงเราต้องการทำ มิลลิเมตรให้เป็นเซนเพราะฉะนั้นก็เอาไปหารจากที่เราเทียบนี่แหละ1เซนเท่ากับ10มิลลิเมตรก็เอามาตั้งหารยาวเอามาตั้งหารยาวเลยนะคะตัวตั้งคือ58ตัวหารคือ10 10 หาร5ได้ไหมไม่ได้ใส่0ขยับมาอีกหลักหนึ่งรวมกันเป็น58 10คูณอะไรได้58 10คูณ5ได้50 10คูณ6ได้60เกินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แค่10คูณ5ก็ได้เท่าไหร่คะ50ก็เอาไปทำอะไรลบด้วย50 50มาจากไหนก็มาจาก10ตัวหารคูณกับคำตอบ ก็จะได้ตัวลบ ตัวหารคือ10คูณกับคำตอบที่อยู่ข้างบนคือ5ก็จะได้ตัวลบออกมาคือ50เพราะฉะนั้น50ลบ8ก็จะเหลือ8ทีนี้ตัวตั้งหมดหรือยังตัวตั้งหมดแล้วตัวตั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวตั้งหมดแล้ว8ตัวนี้ไม่สามารถจะหารได้แล้วเพราะฉะนั้น8ตัวนี้คืออะไรแล้วคะเศษ เพราะฉะนั้นเขาถามว่ากี่เซนก็ตอบเลยคำตอบก็คือ5เซนกี่มิลล่ะ คำว่ามิลลิเมตรคือไม่สามารถทำเป็นเซนติเมตรได้ก็คือเหลือเศษ เหลือเศษเท่าไหร่8เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่าไหร่คะ8มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นกล่องหนา58มิลลิเมตรคิดเป็น5เซนติเมตร8มิลลิเมตร ทำได้แค่5เซนที่เหลือเนี่ยไม่ถึง10มิลลิเมตรปัดมาเป็นเซนไม่ได้ก็จะยังคงอยู่ที่มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอบก็คือ5เซนติเมตร8มิลลิเมตรอันนี้คือการกลับหน่วยเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดง่ายๆเลย ใหญ่ไปเล็กใช้คูณ หน่วยใหญ่กลับมาหาหน่วยเล็กใช้คูณ แปลงจากหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่ใช้หาร จากจำนวนเล็กน้อยที่มีเนี่ยหน่วยเล็กๆเนี่ยต้องใช้เยอะหน่อย ไปเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้วิธีการ หารนะคะทีนี้นักเรียนต้องรู้ว่า อะไรใหญ่กว่ากันอะไรหน่วยไหนใหญ่กว่ากันหน่วยไหนเล็กกว่ากันนักเรียนต้องรู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นหน่วยที่เล็กที่สุดของการวัดเลยนะ มิลลิเมตร ไล่ไปเลยมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรกิโลเมตร เนี่ยแค่เนี้ย หน่วยการวัดในระบบเมตริกนะคะ มิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรกิโลเมตร และก็หลักง่ายๆเลยนะ10 มิลเท่ากับ1เซน1เซน100เซนเท่ากับ1เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรนักเรียนก็ไล่ไปเลย10 10 100 1,000จบ แค่นั้นเอง คำว่า10 100 1,000คืออะไร10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซน100เซนเท่ากับ1เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรนะคะแล้วก็การแปลงหน่วยความสัมพันธ์ใหญ่ไปเล็กใช้คูณเล็กไปใหญ่ใช้หารต้องขยันท่องนะคะมันจะจำแล้วมันจะช่วยให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูการบ้านค่ะไปดูการบ้าน การบ้านวันนี้นะคะเราเรียนเรื่องของหน่วยความสัมพันธ์ไปแล้วใช่ไหมเรียนเรื่องของหน่วยความสัมพันธ์การเปลี่ยนหน่วยความสัมพันธ์เล็กไปใหญ่ใหญ่ไปเล็กโดยเทียบจาก1เมตรถ้าทำเป็นเมตรกับเซนก็1เมตรเท่ากับ100เซนถ้าทำเซนกับมิลก็เทียบ1เซนเท่ากับ10มิลลิเมตรให้นักเรียนไปฝึกทำมาหน้า14มี6ข้อลูกมี6ข้อไม่ยากไม่ยากเลย หน้า14ไม่ยากเลย ถ้าใครงงนักเรียนเปิดดูหน้า13นะ ถ้างงนะลูกหน้า13นักเรียนดูข้างบนนะ ข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยความสัมพันธ์จาก ใหญ่ไปเล็กนักเรียนดูในกรอบสีส้มบรรทัดล่างเขาจะมีเห็นไหมคะการเปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กใช้วิธีการคูณเหมือนที่ครูอธิบายเลย แล้วก็ข้างล่างกรอบสีม่วงก็ถ้าเปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหารนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูทบทวนได้หรือกลับมาดูวิดีโอทบทวนได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนไปทำมา6ข้อเอาการบ้านวันนี้แค่6ข้อพอ6ข้อพอนะคะเพราะฉะนั้น ท่องจำให้ดีๆนะเพราะว่านักเรียนต้องใช้อีกหลายเรื่องนะคะการเปลี่ยนหน่วยความสัมพันธ์มันไม่มีการกลับไปกลับมาเหมือนกับว่า เดี๋ยวฉันไปเรียนหน่วยนี้แล้วพอเปลี่ยนหน่วยใหญ่ไปเล็กอันนี้ใช้คูณใช้หารไม่ใช้เหมือนกัน นักเรียนเรียนเรื่องของหน่วยความสัมพันธ์แปลงหน่วยความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการชั่งการตวงการวัดเรื่องเงินเรื่องเวลา ใช้หลักการเดียวกันคือถ้าแปลงจากหน่วยที่ใหญ่กว่าไปหาหน่วยที่เล็กกว่าเนี่ยเราจะใช้วิธีการคูณ แล้วถ้าสมมุติเราจะแปลงหน่วยจากหน่วยที่เล็กไปหาหน่วยที่ใหญ่เราก็จะใช้วิธีการหาร แต่สิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องรู้คือ1หน่วยความสัมพันธ์เนี่ยอันไหนเล็กอันไหนใหญ่ แล้วก็2ท่องระบบเมตริกของมันให้ได้ ระบบเมตริกของมันเนี่ยไม่ยากนะคะอย่างการวัดก็มีเลือกมีแค่3บรรทัดนั่นแหละ 10 มิลเท่ากับ1เซน100เซนเท่ากับ1เมตร100เมตรเท่ากับ1กิโลขอโทษลูก10 มิลเท่ากับ1เซนติเมตรแล้วก็100เซนเท่ากับ1เมตร1,000เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรนะคะเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้นะคะมันจะไล่ไปเป็น step อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่วันนี้การบ้านแค่6ข้อ6ข้อเท่านั้นนะคะ6ข้อไม่ยากเลย ส่วนเรื่องของการคาดคะเน ครูจะยังไม่เรียนเรื่องของเปรียบเทียบครูก็จะยังไม่เรียนนะเดี๋ยวเราจะไปเรียนตอนที่เราเรียนเรื่องของโจทย์ปัญหาส่วนคาดคะเนคืออะไรคาดคะเนก็คือการมองด้วยตาเปล่าไม่ผิด เช่นครูมองปุ๊บครูบอกว่าไม้สมมติหนังสือนักเรียนเนี่ยยาว13เซนแต่พอครูไปวัดจริง อาจจะ14หรือ15หรือจะน้อยกว่าอาจจะแค่9เซนติเมตรก็ได้เพราะฉะนั้นการคาดคะเนก็คือการมองด้วยสายตาเท่านั้นกะประมาณไม่ผิดไม่ถูกซึ่งเวลาที่เราไปวัดจริงอาจจะคาดเคลื่อนก็ได้นะคะอาจจะสูงก็ได้หรืออาจจะต่ำกว่าที่เราคาดคะเนไว้หรืออาจจะพอดีกันก็ได้นะคะอันนี้เราก็จะยังไม่เรียนเดี๋ยวคราวหน้าครูจะขึ้นแล้วนะเรื่องของการชั่งครูจะขึ้นเรื่องของการชั่งหน่วย เรื่องที่2นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เรื่องของการวัด นะคะครูจะจบตรงที่ การเปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเรียนไปทำการบ้านหน้า14เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพ ขยันหน่อยนะลูกนะเทอม2แล้วนะคะ อย่าลืมนะท่องสุคูณอย่าลืมทิ้ง อย่าลืมทิ้งในที่นี้คืออย่าลืมท่องนะกลัวทิ้ง อย่าลืมจนทิ้งไปเลยไม่ใช่แล้วก็ระบบนะคะระบบเมตริก แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนหน่วยความสัมพันธ์และเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ